อีกเรื่องหนึ่งที่ จะต้องพูดเนี่ยนะ ผมไม่รู้ว่า ท่านสส หรือสังคม ที่ออกมาตรวจสอบ ไอ้ คุณกันจอมพลังเนี่ย ผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมแตะแล้วก็ผมจะบล็อกมันยังไง คือคุณจะไป ช่วงในภาวะที่มันเรามีปัญหาจะทำสงครามกับเขมรนะครับเราจะมีปัญหาทำสงครามกับเขมร ไอ้กันจอมพลังมันก็ลงไปช่วยเริ่มจากไปสร้างบังเกอร์ไปสร้างถนน หาเสื้อเกราะ หาโดรนให้กับทหาร และคุณก็มาถามว่า คือจะไปว่าทหารน่ะ ทำไมงบประมาณไม่มีเหรอ ทำไมต้องไปขอบริจาคชาวบ้าน โอ้ยห่าเอ้ยปัญญาอย่างนี้ ยังอยากจะมาเป็นคนอีกไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย การจะวางงบประมาณทำอะไรเนี่ยมันต้องมีแผนงานเสนอเข้าไปก่อน เสนอแผนงานว่า ปีนี้จะจัดซื้อเสื้อเกราะ 3,000 ตัว นะครับ หรือจะสร้างถนนตรงไหนจะทำหลุมหลบภัยตรงไหน ต้องเสนอผ่านสภาพอมัดงบมาต้องมาผ่านการจัดซื้อจัดจ้าง เร็วสุด ใช้เวลาปีครึ่งถึง2 ปี ปีครึ่งถึง2 ปี แต่นี่สงครามมันมาประจันหน้าเขมรมันมากวนตีนมันเริ่มยิงเรา มึงจะไปหาเงินที่ไหนทัน แล้วชาวบ้านคนไทยเขารักแผ่นดินไทยเขารักทหาร เขาก็ช่วยกันบริจาคไม่ดีเหรอ กูไม่อยากจะด่าพวกมึงนะ เอาส้นตีนอะไรคิดนะ ฮะ เอาส้นตีนอะไรคิด ประชาชนเขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา นะ เขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา ทหารอยู่แนวหน้า เสื้อเกราะเนี่ย มันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามตามประกาศ ของกระทรวงกลาโหม แต่ถ้า ผู้ครอบครองเป็นหน่วยราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นฝ่ายปกครอง ไม่ผิดครับไม่ผิด สามารถ ขออนุญาตได้ และเสื้อเกราะเนี่ย ผมเองเนี่ย มีความรู้ พอสมควรเรื่องเสื้อเกราะกันกระสุน มันมีเลเวล1 2 3 4 5นะครับ ที่กันมันซื้อเนี่ย มันซื้อเลเวล4เลเวล4ทำด้วยเส้นใยดูปองข้างนอก แล้วก็มีแผ่นเซรามิกรองข้างล่าง นะครับกันกระแทกเพราะกระสุน M16 อาก้าหรือสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันแรงนะครับมันสามารถป้องกันได้ เขาขายในท้องตลาดเนี่ย ถูกๆเลย จะซื้อขายกันในตลาดมืด ก็ต้องราคาตัวละประมาณ 15,000 ถ้าขายถูกต้องก็จะต้องวัวประมาณ 20,000 นี่ไอ้กันมันซื้อได้ในราคากี่พันเอง 6,000 มั้ง ผมว่าราคาต้นทุนเลยนะ ราคาต้นทุนเลย นะครับ มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้พวกส้นตีน มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไร เงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาค นะครับ กองทัพก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยประชาชนเขามีจิตศรัทธาทหารเขาเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานเขา เขาร่วมบริจาคกองทัพขอบคุณ การที่กองทัพจะวางงบประมาณ จัดซื้อมันจะใช้เวลาปี2 ปีก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยครับ ไม่ต้องไปรักษาฟอร์มวางฟอร์ม ผมเป็นตำรวจเนี่ยประชาชนมาบริจาคผมชอบครับมาเลยครับช่วยกันครับงบประมาณมีไหมมีไอ้เหี้ยก็เงินภาษีพวกเรานี่แหละ นะครับ โอ้ยไอ้ห่าไอ้พวกสสปัญญาอ่อน เสือกมาเป็นสส ไอ้สสปัญญาอ่อน วุฒิภาวะแค่นี้เหรอ คุณจะมาเป็นสส ไปตรวจสอบการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย นี่มาแกวะมาจิก ทหารเขา มึงคอยไปตรวจสอบไอ้พวกที่หลบไปตีกอล์ฟอะนะ อย่างนั้นดีกว่านะวันที่ทำงานแล้วแม่หลบไปตีกอล์ฟอะ ไอ้กันมึงทำต่อไปเถอะ มันจะดีจะเลวอย่างไงก็ช่าง เองเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านที่จะรวบรวมเงินทองไปช่วยทางราชการ มันไม่ได้ผิดอะไร มันเร็วเงินบริจาคเนี่ย มันเร็ว ไม่นั้นถนนนี่ก็ยัง ขึ้นไป ลำบากเดินทางกันลำบากไอ้กันมึงทำต่อไปนะถือว่าเป็นแนวหลัง ถือว่าเป็นแนวหลังนะ ผมทุเรศกับไอ้พวกสสห่าเนี่ย ทุเรศจริงๆลูกหนูก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะ มึงทำอะไรให้เข้าท่าเข้าทางหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เป็นสสแล้วก็ วู้กูปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลย ไม่เข้าท่าเลย ผมไม่ได้บอกว่า ไอ้กันมัน ถูกมันผิดอะไร ส่วนการจะไปตรวจสอบว่าเงินบริจาคเข้าเท่าไหร่ เอาไปซื้ออะไรบ้างก็ชี้แจงเข้ามา มันจะได้แฟร์ๆนะฮะ แต่ผม ไม่ชอบนะ ไอ้พวกมา บอก ไปบริจาคให้ทหารทำไมทหารต้องรับบริจาค แม่จริงๆเลยมึงสสเขามีหน้าที่ไปพิจารณา ร่างกฎหมาย นะไปพิจารณางบประมาณที่จะไปใช้ช่วยเหลือชาวบ้าน ปกติผมไม่ยุ่งเรื่องพรรคการเมืองนะผมว่า ไม่ใช่ ไอ้คุณเท้งที่เป็นหัวหน้าพรรคเขาไม่เห็นออกมาพูดเลยมีแต่ไอ้พวกสส ปัญญามีน้อยนิดเนี่ยออกมาพูด นะ มันทุเรศลูก มันทุเรศ หนูต้องวางตัวสมัยนะลูกนะ เดี๋ยวพอศาลพิพากษาจำคุกหนูเนี่ยไม่รู้หนูไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะโดนพวก คนที่เขายังรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์กระทืบเอาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะ เพราะมันชัวร์ๆอยู่แล้วที่จะต้องติดคุกอ่ะ นะ ทำอะไรเข้าท่าเข้าทางผมก็บอกว่าเข้าท่าเข้าทางอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางนี่ก็ เลิกทำซะเถอะ ไอ้พรรคนี้มันดีตรง อะไรวะดีตรงไม่ซื้อเสียงเนี่ย นะ แต่ว่าแม่มึงมีสสปัญญานิ่มปัญญาอ่อนอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะมันก็ไม่ไหว มันไม่ไหวนะครับ และไม่ต้องไปถามเรื่องเงินบริจาคหรอกในเมื่อมึงไม่ได้บริจาคอะ ส่วนคุณณวัฒน์ที่ว่าบริจาคไปแล้ว 50,000 ตอนไอ้กันโดนกระทืบ จะขอคืนเขาให้คืนก็แม่น่าจะจบนะ ก็ตรวจสอบบอกไม่เอาอีกสะบัดซ้ายสะบัดขวาอะไรอีกนะครับ จนกระทั่งนี้ลามแล้ว <laughs> ลามแล้ว หุ้นนางงามตกจากกี่บาทก็ไม่รู้นะครับ ตกผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะณวัฒน์ก็อายุอ่อนกว่าผมไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณณวัฒน์มาเดินในเส้นทางที่ จัดนางงนางงามประกวดความสวยงามให้โอกาสผู้หญิงผมว่ามันดีนะครับแต่ว่า ถ้าแผนงานที่มันจะ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงวะ ปัญญาระดับนี้แล้วมีเงินระดับนี้แล้วนะครับ ไอ้สสไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่ได้บริจาคนี่อย่าไปเสือกกับเขาเลย นะถ้าคุณบริจาคเนี่ยค่อยออกมาจะขอทวงคืนอะไร ผมก็บริจาคไปทั้งสองมูลนิธินะ ทั้งมูลนิธิทำความดีของคุณบุ๋มปนัดดากับมูลนิธิกันจอมพลังนะ และที่ทำบุญไปเนี่ยกูไม่เคยขอคืนนะ คนอย่างกูเนี่ยกูทำบุญกับไอ้วัดไร่ขิงไอ้หลวงตาแย้มเนี่ย ทั้งที่ไอ้แย้มมันเหี้ยนะกูยังไม่ไปขอคืนเลย โอ้โหทุเรศว่ะไอ้เหี้ยคนไปขอคืนเนี่ย นะครับ มันมีไม่กี่คนแล้วนะประเทศเนี้ย นะครับ และคุณจะสร้างศัตรูไปทั่วนะ มันไม่ดีแล้วครับเครียดคุณวัฒน์ เลิกเถอะ นะผมว่ามันเครียดกับชีวิตคุณมากกว่านะครับ ผมไม่ได้ออกตัวให้กันจอมพลัง ผมไม่ได้ออกตัวให้กันจอมพลังไอ้สงกรานต์ ผมไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเขา แต่ที่เขาทำเนี่ย ตอนที่ไปช่วยทหารเนี่ยผมว่าเขาทำดี นะครับ ผมว่าเขาทำดี ผมออกมาพูดเรื่องเสื้อเกราะเนี่ย มีชาวบ้านบริจาคแล้วก็ไปจ้างโรงงานตัดเหล็ก แห่งหนึ่ง เอาเหล็ก หนาประมาณ 2-3 มิล 4 มิลมา ผมรู้ว่าไอ้เหล็กหนา 4 มิลเนี่ยมันกันกระสุน M16 กันกระสุนอาก้าไม่ได้ แต่ทหารไปใส่แม่งก็หนักด้วยแต่มันก็กันสะเก็ดระเบิดได้ระดับหนึ่งนะครับกันกระสุน9 มม 11 มม ลูกซองได้แต่ในสนามรบเนี่ยมันฝ่ายตรงข้ามเขาใช้กระสุนปืนอาก้า เพราะมันกันไม่ได้ผมก็เลยแนะนำไปว่าถ้าใช้เนี่ยต้องระดับ4นะครับต้องมีแผ่นเซรามิกรองด้วยและเสื้อเกราะเนี่ยมันมีอายุการใช้งานนะครับ มันมี insurance มันมีประกันบริษัทผลิตเสื้อเกราะที่ได้รับอนุญาตในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่บริษัทนะครับ มีไม่กี่บริษัทนะครับ เขาจะรับประกันภายส่วนใหญ่จะใช้อายุ5 ปี แต่ถามว่าประสิทธิภาพเสื้อเกราะถ้าไม่ได้โดนยิงนะ ไม่ได้โดนยิงนะถ้าโดนยิงนะตัวเส้นใยเนี่ยมันจะกันเข้าไว้แล้วมันจะกระแทกแผ่น คล้ายๆแผ่นเซรามิกข้างล่างเนี่ยแตก ก็ต้องเปลี่ยนไอ้แผ่นนั้นนะครับเปลี่ยนแผ่นนั้นแต่ตัวเส้นใยก็อาจจะเป็นรู นะ อาจจะเป็นรูอาจจะเป็นรูได้ เขาก็จะรับประกันแค่5 ปีแต่ความจริงมันใช้ได้ยาวกว่านั้นนะครับ ใช้ได้ยาวกว่านั้นแต่บริษัทประกันเขาจะรับประกันแค่5 ปีถ้าภายใน5 ปีเนี่ยเกิด ไป ใครโดนยิงทะลุได้รับบาดเจ็บเขาชดใช้เงินให้ นะครับชดใช้เงินให้หลายสิบนะฮะ5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านแล้วแต่สัญญากรมธรรม์นะครับ ไอ้กันไม่ผิดแล้วครับเพราะไอ้กันไม่ได้มีเสื้อเกราะไว้ในครอบครองแต่ถ้าไอ้กันมีเสื้อเกราะไว้ในครอบครองใส่เสื้อเกราะอย่างเงี้ยไอ้กันผิดในข้อหามียุทธภัณฑ์หวงห้ามไว้ในครอบครอง แต่ไอ้กันแค่รวบรวมเงินจากชาวบ้านไปซื้อจากโรงงานแล้วมอบให้หน่วยงานทหาร ไม่ผิดครับหน่วยงานทหารเขา ขออนุญาตได้ แต่ถ้าทหารคนนั้นปลดประจำการไปแล้วเอากลับไปบ้านอันนั้นนะเอาคุกไปที่บ้านเลยนะเอาคุกไปที่บ้านเลยนะครับ เอาคุกไปที่บ้านเลยนะครับ ไอ้ทนายความที่ออกมาพูดใช่ไหมโอ้ยท่านอย่าไปนั่นเลยครับ อาชีพทนายความเขาต้องยุให้คนมีเรื่องกันอยู่แล้ว <laughs> เพราะเขาจะได้ค่าไอ้นั่นครับค่าว่าความ มันเรื่องปกติครับ ผมเองเปิด สำนักงานทนายความร่วมกับเพื่อนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 นะครับ ตั้งแต่สมัย